วันนี้แม่หมอมาเปิดไพ่เช็คพลังงานวัตถุมงคล ที่ นำมาบูชาในห้องเรียนเขียนยันต์วิจิตรอักขระโบราณที่สำนักสอนเขียนยันต์วิจิตรอักขระโบราณอาจารย์พจน์นามพัทะ วันนี้ได้ทำการเปิดไพ่มนตราพญาผึ้งเพื่อเช็คกับพลังงานของ องค์ พ่อปู่ นาคราชบ่วงนาคบาทวันนี้ข้าพเจ้าแม่หมอโจรี่พลังจิตสัมผัส ขอเชื่อมต่อกับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัตถุบูชา ที่ได้อยู่ณสถานที่สำนักสอนเขียนยันต์วิจิตรอักขระโบราณอาจารย์พจน์นามพัทะ ลูกขอน้อมบูชาพญานาคราชในบ่วงนาคบาทองค์นี้ ขอพลังท่านโปรดช่วยหนุนให้ห้องเรียนเขียนยันต์นี้มีผู้ศรัทธาเข้ามาเรียนรู้มากขึ้น ให้วิชาของอาจารย์พจน์นามพัทะเผยแพร่กว้างขวางนำพาโอกาสดีรายได้ดีและคนที่มีจิตศรัทธาแท้จริงเข้ามา หากไม่เกินกรรมเก่าและเป็นสิ่งดีงาม ขอให้สำเร็จโดยเร็วด้วยเถิดขอบารมีองค์ท่านปกป้องคุ้มครองและหนุนให้ทุกอย่างสำเร็จ ด้วยดี วันนี้แม่หมอมาเปิดพลังงานของไพ่ ได้สามใบนี้นะคะเป็นไพ่ พ่อปู่เฮอร์มิสและก็เจ็ดเหรียญ สองถ้วย และไพ่ใบนี้เป็นอีกหนึ่งคำถาม วันนี้แม่หมอจะมาให้คุณได้เห็นกับ ไพ่ทั้งสามใบนี้ว่าการสื่อสารของวัตถุมงคลนี้กำลังสื่อสารอะไรให้กับแม่หมอบ้าง และไพ่สามใบนี้ ไพ่ The Hermit กำลังมาสื่อสารว่า พญานาคองค์นี้ท่านนิ่งและก็สงบมาก จึงให้ทางคนที่บูชาได้ทำการนั่งสมาธิ น้อมภาวนาเพื่อเป็นการสื่อสารระหว่างผู้บูชาและวัตถุมงคลให้เชื่อมต่อกันพลังงานนี้จะสื่อสารทำให้วัตถุมงคลนี้เหมือนมีพลังมากขึ้น และไพ่ The Hermit ก็กำลังบอกว่าพญานาคองค์นี้นิ่งสงบมากค่ะ ท่านรอให้เจ้าของตั้งจิตอธิษฐานหรือบอกจุดประสงค์ให้ชัดๆเลยว่าต้องการที่จะให้ช่วยเรื่องอะไรที่ลึกๆในใจที่ต้องการ และท่านก็มาช่วยปกป้องภัยในสิ่งที่มองไม่เห็นด้วย และไพ่เจ็ดเหรียญนี้ กำลังมาบอกว่า พญานาค องค์นี้เหมาะกับการสะสมพลังหนุนทรัพย์ หรือทำธุรกิจที่ต้องค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่จะแบบ ปัง ทันที แต่จะช่วยให้สิ่งที่ทำนั้นมีผลตอบแทนในระยะยาวเป็นการสะสมนะคะ และไพ่สองถ้วย พญานาคองค์นี้มีพลังเมตตาสูงมากค่ะ ท่านจะช่วยให้มีคนเมตตาสนับสนุน และช่วยเหลือความสัมพันธ์ ทั้งคู่ค้าคู่ชีวิตหรือคนรอบตัว และไพ่หกไม้เท้านี้ที่แม่หมอบอกกับคำถาม อีกหนึ่งคำถามเพื่อเจาะลึกว่า ตอนนี้องค์ท่านอยากจะช่วยในเรื่องใดมากที่สุดของที่สำนักสอนเขียนยันต์วิจิตรกราโบราณ แม่หมอก็ได้เปิดมาได้ไพ่หกไม้เท้า องค์ท่านอยากจะช่วยในเรื่องให้ณสถานที่แห่งนี้ และอาจารย์ผู้สอนได้ประสบความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับมากขึ้น และจะช่วยหนุนให้มีคนเข้ามาในการเรียนรู้ได้พบเจอคนดี คนที่มีจิตใจที่ต้องการอยากจะใช้วิชานี้ไปทำการธุรกิจหรือการส่งเสริมความสำเร็จใดๆ ก็ขอให้สำนักนี้จงโด่งดังไปไกล และวันนี้แม่หมอก็มาเช็คพลังงาน โดยสรุปแล้วไพ่กำลังสะท้อนว่าท่านกำลังบอกว่าไม่ต้องกังวลเลย สิ่งที่ท่านทำอยู่ องค์พญานาคท่านจะหนุนให้สำเร็จ แต่ต้องประกาศตัวเองและมั่นใจในความสามารถของตัวเองให้มากขึ้น และสื่อสารกับท่าน และท่านก็จะให้ทุกสิ่งที่คุณต้องการ